ถ้านับเวลาย้อนหลังไปสัก 40 ปีนะครับ การที่ใครคนหนึ่งที่คิดอยากจะทำในสิ่งที่ตนรัก อย่างเช่นการเป็นนักดนตรีไม่ว่าจะเป็นสมัครเล่นหรืออาชีพ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ต้องเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากมาย มีอะไรบ้างเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวนะครับว่าผมไม่ใช่นักดนตรีอาชีพ หรือไม่ใช่นักร้องอาชีพที่ เก่งกาจหรือโด่งดังมาจากไหนนะครับ แต่ก็อยู่ในวงการนี้มา 40 ปีได้นะครับ ก็พอจะผ่านอะไรมาบ้าง ได้รับ ประสบการณ์ตรงอะไรมาบ้างนะครับ ก็อยากจะมาแชร์สู่กันฟังว่าสมัยก่อน กับปัจจุบันนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไรในการที่จะเป็นนักดนตรีนะครับ ก็จะเล่าสู่กันฟังแบบสนุกๆนะครับ โดยผมจะแบ่งออกเป็น 4 ตอนนะครับ ซึ่งผมก็ได้ศึกษาชีวประวัติของนักดนตรีนักร้อง หลายๆท่านที่อยู่ในยุคเดียวกันกับผมนะครับ หรืออาจจะยุค ใกล้เคียงกันนะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยในการเส้นทางการเดินทางของการเป็นศิลปิน การเป็นนักดนตรีหรือนักร้องนะครับ ซึ่งสมัยเป็นเด็กนะครับ ผมก็เป็นเด็กบ้านนอกธรรมดา ก็คุณพ่อคุณแม่เป็นครูนะครับ เราก็มีพี่น้อง 3-4 คนนะฮะ ก็เป็นเด็ก เหมือนชาวบ้านทั่วไปนั่นแหละ ก็ชอบฟังเพลง ตอนเช้านะครับ ที่วัดเขาก็จะมีการเปิด เครื่องขยายเสียงดังเข้ามาถึงบ้านนะครับ ก็จะเป็นเพลงลูกทุ่ง อย่างเช่น สอนคีรีศรีประจวบหรือรุ่งเพชรแหลมสิงห์นะครับ ก็จะเปิดกรอกหูทุกวันทุกวันนะครับ และเราก็ได้ยินทุกวันนะครับ ก็จะมีความชอบ ซึมเข้าไปในตัวเรื่อยๆนะครับ ด้วยความที่ได้ยินเสียงเพลงกรอกหูทุกวันนะครับ ก็เลยชอบที่จะร้องเพลง ก็ได้หัดร้องเพลงที่บ้านเองนั่นแหละครับ ก็เอาหัวมุดตุ่มน้ำนะครับ ในการฝึกซ้อมร้องเพลง สักพักก็จะมี งานวัดบ้าง งานโรงเรียนบ้างที่เขาจัดประกวดร้องเพลงก็ไปร้องกับเขาบ้าง นะครับ ซึ่งสมัยนั้นไม่มีซาวด์แทร็กไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ร้องก็คือร้องสดๆ ร้องเดี่ยวๆนั่นแหละ ไม่มีดนตรีประกอบ นะครับ ก็ตามประสา บ้านนอกสมัยก่อนก็ทำได้แค่นั้นนะครับ ซึ่งรางวัลในการประกวดร้องเพลงในสมัยนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขันน้ำพานรองนะครับ ผมก็ ตระเวน ว่างานโน้นงานนี้บ้านโน้นบ้านนี้เขามีงานประกวดร้องเพลงแทบจะบอกว่าไปไหนก็ไปหมดมีที่ไหนก็ไปนะครับ คือไม่ได้รางวัลอะไรกับเขาหรอกนะฮะแต่ด้วยความชอบนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบป.7 นะครับ ซึ่งสมัยนั้น ชั้นประถมมันถึงป.7 ครับ ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนหนังสือต่อในเมืองในตัวเมืองตัวจังหวัดอุบลราชธานีครับ ซึ่งพอจบป.7 นะครับก็ได้เข้ามาสอบเรียนต่อระดับ มัธยมศึกษานะครับสมัยนั้นมศ. 1 2 3 4 5 6 นะครับ ผมก็เข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนประจำจังหวัดชายนะครับคือโรงเรียนเบญจมามหาราชที่จังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งก็เหมือนเด็ก ต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนหนังสือในเมืองนะครับปีแรกก็จะเรียนดี ก็ยังไม่มีเพื่อนเฮลเท่าไหร่ยังไม่ติดเพื่อนนะครับ พอหลังๆมานี่ชีวิตเริ่มมันแล้วครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปสนุกแน่นอนครับเรียนปีแรกนะครับผมเล่นดนตรีอะไรไม่เป็นสักชิ้นนะครับ มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนเขาชวนไปสมัครวงโยธวาทิตของโรงเรียนเอาเราก็ไปกับเขานะครับ แต่ครูเขาก็ให้ได้แค่ตีกลองแท็กนะครับ ก็ไอเราก็โอเคตีตีไปแต่หลังๆมาตีรู้สึกไม่สนุกไม่ชอบนะครับก็เลยขอเปลี่ยน เป็นดนตรีชิ้นอื่นคือเราขอเปลี่ยนจากการตีกลองแท็กนะครับอยากจะมาเป่าปีคลาริเนตนะครับ แต่ตำแหน่งปีไม่ว่างนะครับครูเขาก็เลยจับผมนี่ไปลองเป่า บาริโทนนะครับซึ่งเป็น แตรปากใหญ่ๆนะครับ ผมเป่าก็ไม่ดังนะครับเป่าปูดปูดปาดปาดก็เลยไม่รู้สึกชอบ คือผมไม่รุ่งแล้วทางนี้ก็เลยขอลาออกจากวงนะครับจากวงโยธวาทิตก็เลย หยุดไปพักหนึ่ง ก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับผมนึกกับเพื่อนไปที่โรงอาหารนะครับซึ่งสมัยนั้นมันก็จะมีเวที ให้แสดง อะไรต่างๆได้ด้วยนะครับ ก็เห็นรุ่นพี่เขามาเล่นกีตาร์โฟกสมัยนั้นนักร้องโฟกซองดังๆก็จะมีแอกเนชานนะครับไม่ทราบใครเคยได้ยินหรือเปล่าเขาดังมากนะครับโอ้โหเท่ ไปเห็นรุ่นพี่เขาเล่นกีตาร์กันร้องเพลงอย่างเช่นเพลงของ Peter Paul and Mary นะครับซึ่งผมก็คงรู้อย่างเช่น เพลง Gone the Rainbow Puff the Magic Dragon นะครับซึ่งตอนนั้นดังมากแล้วเราก็ด้วยความที่เราไม่รู้เรื่องนะก็รู้แต่ว่ามันเพราะก็แค่นั้นเองนะครับ ก็เลยรู้สึกชอบในเสียงกีตาร์อยากเล่นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแต่เล่นไม่เป็นเลยไม่รู้เรื่อง กีตาร์ก็ไม่มีนะครับ ครับด้วยความที่เราอยากเล่นกีตาร์นะครับก็ เลยขอคุณแม่ว่าขอตังค์ซื้อกีตาร์สักตัวหนึ่งนะครับ ตอนนั้น กีตาร์โปร่งราคา700 บาทนะครับยี่ห้อ Royal ซึ่งก็เป็นราคาที่แพงมากนะฮะสมัยนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ5 บาทนะครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าแม่เขาไปหาตังค์มาจากไหนแล้วหรืออาจจะไปหยิบยืมมาก็ได้ซึ่ง เป็นกีตาร์ตัวแรกที่ผม ได้เป็นเจ้าของนะครับ ซึ่งตอนที่แม่ให้ตังค์มาซื้อกีตาร์นี่พ่อเขาไม่รู้นะครับ ซึ่งพ่อผมเขาจะห้ามตลอดเลยว่า ห้ามมาทำอย่างอื่นนอกจากเรียนหนังสือนะครับ โดยเฉพาะอาชีพนักดนตรีนี่เต้นกินรำกินนี่แกไม่ให้เลยนะครับ ปัญหาต่อมาก็คือมีกีตาร์แล้วเล่นไม่เป็นนะครับ เนื่องจากไม่มีใครสอน ก็โชคดีอีกแหละแถวแถวบ้านเขามีการซ้อมดนตรีของรุ่นพี่ครับก็เราก็ได้ยินเสียงแว่วๆมา ก็ไปเฝ้าเขาไปนั่งดูเขาซ้อม ก็ไป ใช้คำว่าอ้อนวอนก็ได้ว่าพี่ผมอยากเล่นกีตาร์ช่วยสอนผมหน่อยเถอะ เขาก็ทำได้แค่ จดคอร์ดเขียนใส่กระดาษนี่แหละฮะมันคอร์ด C A minor F G 7 อะไรเนี่ย เขาก็บอกว่าอ่ะเขียนได้แค่นี้แหละมึงไปเล่นเองนะครับ ไปพัฒนาฝีมือเอาเอง ซึ่งก็จริงๆ ก็มีอยู่ 3-4 คอร์ดเท่าแหละผมก็มาเล่นจน เพลงแรกที่เล่นนะครับ ก็จะเป็นเพลงง่ายๆนี่แหละ Why do I love you so ถ้าเป็นเพลงไทยก็เรื่อยๆมาเรียงๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะเพราะว่าคอร์ดมันง่ายๆ ก็เล่นทุกวัน หลังๆมาก็จะเป็นเพลงพวก หนังเรื่องวัยอลวนสุขขาอยู่หนใดหรือชูวงชูวับอะไรนั่นแหละก็ค่อยๆ ฝึกเล่นไปตามวิทยุนะครับ และแล้วปัญหาใหญ่หลวงที่ตามมาก็คือ เล่นกีตาร์เยอะขึ้นนะครับ เล่นหนักแต่การเรียน drop ลง คุณพ่อก็เอาเรื่องครับ สุดท้ายผมก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าจะไปสายสามัญต่อได้ไหม ก็คือสรุปแล้วว่าน่าจะไม่รอด ผมก็เลยเบนเข็มจากสายสามัญมา เรียนสายอาชีพที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีโดยเลือกเรียน วิชาช่างไฟฟ้ากำลังครับ ซึ่งผมมาสอบเข้าวิทยาลัยเทคนิคก็ในระดับปวชนะครับ ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ ความมันบังเกิดนะครับ เนื่องจากได้ พบกับพี่เท่าและก็พี่เจ๊กปัจจุบันนะครับ ที่เป็น Wai Chara ด้วยกันเนี่ย เขาเรียนปวช3แต่ผมเพิ่งเข้าปวช1นะครับเขาเป็นพี่ผม2ปีนะครับ และก็บังเอิญอีกทั้งสองคนเป็นเพื่อนของพี่ชายผมที่เราอยู่บ้านพักด้วยกันนะครับ ก็เป็นพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับ ก็เป็นเพื่อนกัน ให้เราก็มาเจอกันทุกวัน ก็มีกีตาร์โปร่งตัวเดียวแล้วที่ผมมีนั่นแหละก็เอามาเล่นกันก้องก้องแก้งแก้งนะครับ ก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยนะครับ ซ้อมกัน มีกีตาร์โปร่งตัวเดียวอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นเดี๋ยวพี่เล่นนี่ก็สลับกันเลยนะ ซึ่งการแกะเพลงในสมัยนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงสากลนะครับ เนื่องจาก ในคลิปที่แล้วผมก็ได้พูดถึงอารยธรรมของเพลงสากลที่เราได้รับนะครับ จาก แคมป์ GI ซึ่งเป็นทหารอเมริกันนะครับ ที่มาตั้งฐานทัพอยู่ที่อุบลนะครับ ซึ่งมันก็ยังมีเพลงสากลที่ สถานีวิทยุต่างๆ เขาเปิดกรอกหูทุกวันนะครับ การแกะเพลงของเรา ก็ใช้วิธีอันดับแรกเลยนะครับ ก็คือ ไปหยอดตู้เพลงตาม ที่ตลาดนะครับซึ่งเขาตั้งตู้เพลงไว้เราอยากฟังเพลงอะไรเราก็ไปหยอดแล้วถือกีตาร์โปร่งไปนั่งแกะนะครับในเบื้องต้นนะฮะพอสักพักหนึ่งนะครับผมก็รวบรวมเงินเก็บได้ไปซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงเล็กๆมาอันหนึ่งนะครับก็ ราคาไม่กี่ร้อยหรอกแล้วก็ ตู้เพลงต่างๆที่เขาโละแผ่นเสียงออกมานะครับก็ รู้สึกจะแผ่นละ5 บาทผมก็เก็บตังค์ไปซื้อมาอยากได้เพลงอะไรซึ่งสมัยนั้นอย่างเพลงฟรีมี เพลงอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะโละออกจากตู้เพลงแล้วก็ไปซื้อมาเก็บไว้ การเอาไว้ใช้แกะเพลงเอาไว้ฟังนะครับ รวมทั้งการใช้เทปคาสเซ็ตนะครับในการแกะเพลงซึ่ง เราก็จะใช้วิธีที่บอกว่าไปจ้างร้านในการอัดเทปนะครับซึ่งอัดเพลงเดียวนั่นแหละทั้งหน้านะครับเพื่อที่จะไม่ต้อง รีกลับไปกลับมาให้มันเหนื่อยนะครับก็จะแกะซ้ำๆวนๆอยู่นั่นแหละนะครับในการแกะเพลง แทบว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องตำราหรือทฤษฎีทางดนตรีเลยนะครับเอาแค่จับคอร์ดได้ก็ถือว่าบุญแล้วนะครับเนื่องจากสมัยนั้นไม่มีโรงเรียนสอน ไม่มีแท็บไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีอะไรต่างๆที่จะเป็นสื่อ นอกจากหนังสือเพลงซึ่งก็มีคอร์ดมาให้นะครับ ซึ่งต่างจาก น้องๆหรือเด็กๆสมัยนี้เยอะนะครับมีโรงเรียนสอนมี YouTube มีอินเทอร์เน็ตดูมีแท็บให้เรียนรู้ เครื่องดนตรีก็แสนจะถูกนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห อยากจะได้อะไรแต่ละอย่างเนี่ยแทบเลือดตาแทบกระเด็นนะครับกีตาร์แล้วตัวละ 2-3 พันนี่ แทบไม่มีปัญญาซื้อเลยนะครับในช่วงที่เราเรียนปวชเราก็ได้ซ้อมกันได้ไป จ้าง ห้องซ้อมนะครับซึ่งสมัยนั้นค่าห้องซ้อมก็ชั่วโมงละ120แต่ก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ5 บาทนะครับโอ้ยมันแพงมาก ซ้อมก็ต้องแทบยังไม่ได้เป็นเพลงแล้วหมดชั่วโมงละคิดดูนะครับคือเครื่องดนตรีนี่หายากมากๆ แต่เราก็ได้ฟอร์มวงกันเล่น ตามงานต่างๆนะครับก็ใช้ชื่อหลายๆชื่อจนจำไม่ได้แล้วว่าชื่อวงอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานปาร์ตี้เล็กๆหรืองานเชียร์รำวง หรืองานจ้างงานหางานฟรีเล่นหมดนะครับขอให้ได้เล่นก็มีความสุขแล้วในสมัยนั้นครับ ช่วงที่ผมจบปวชทั้งพี่เท่าแล้วก็พี่เจ๊กซึ่งเป็นมือคีย์บอร์ดและก็มือเบสนะครับก็ได้เข้าสอบเข้าทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก่อนผมแล้วนะครับผมก็เลยขอเบรกวงไว้ เพื่อไปเรียนต่อในชั้นปวสที่กรุงเทพมหานคร2 ปีนะครับ ช่วงที่ผมจบปวสกลับมาน่าจะเป็นปี 25 หรือ 26 ราวๆนี่แหละนะครับ ผมก็ได้มารอสอบ เข้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งตอนนั้นก็ยังสอบไม่ได้นะครับยังเป็น คนงานรายวันอยู่นะครับ ก็ได้มาฟอร์มวงขึ้นมาใหม่ชื่อวง The Base นะครับก็เล่นกัน ในห้องอาหารซึ่งตอนนั้นห้องอาหารที่ผมเล่นน่ะแขกรู้สึกจะดีมาก เป็นห้องอาหารระดับแม่เหล็กของอุบลเลยนะครับ วงดังๆต่างๆที่มาเล่นที่ห้องอาหารนี้ซึ่งเป็นการทัวร์นะครับก็อย่างเช่น คีรีบูนวง The Hot Pepper Singer วง Grand X ซึ่งเป็นยุคหลังๆนะครับยุคที่เป็นมี คุณโอไอศูนย์คุณจอนนี่เอนโฟเน่นะคือไม่ใช่ Grand X ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็จะมีเท่าที่จำได้มีวงโซดานะครับคือก็มียุค พี่โป่งพี่โอโอลานนะครับซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อวงโซดา หลังๆมาก็จะเป็นหินเหล็กไฟหรือเดอะซันนี่แหละนะฮะอันนี้ ก็ เท่าที่จำได้นะครับ รวมทั้งนักร้องเพื่อชีวิตนะครับอย่างเช่นคุณนิกนิรนาม ที่เขามาเล่นเพื่อเปิดอัลบั้มสมัยนั้นนะครับก็แวะเวียนมาเล่นนะครับเราก็ เล่นอยู่ในห้องอาหารในเฮาส์หลายปีนะครับ ช่วงปี 27 ผมก็สอบเข้าทำงานได้แล้วนะครับเราก็เล่นกันกลางคืนกันเรื่อยๆนะครับ ก็เปลี่ยนที่เล่นบ้างเนื่องจากร้านเดิม เลิกกิจการไปก็ไปเล่นร้านโน้นร้านนี้เรื่อยๆไปนะครับ จนกระทั่งหน้าที่การงานของแต่ละคนก็มากขึ้น นะครับภาระงานก็เยอะ ก็เลยว่ามันก็คงสมควรที่จะเลิกวงแล้วล่ะก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกัน และส่วนหนึ่งที่ผมก็ยังทำอยู่กับพี่เท่าสองคนก็คือการรับเป็นอิเล็กโทน2ชิ้นนะครับเล่นตามงานทั่วไป เล่นในงานแต่งงานพิธีการต่างๆอะไรในจังหวัดอุบลนั่นแหละเรียกว่า เล่นให้คนอุบลราชธานีแต่งงานกันน่าจะถึง 500-600 คู่ได้นะครับสมัยนั้นนะและช่วงท้ายๆนะครับรูปแบบของการรับฟังดนตรีหรือการทำร้านอาหารหรือการเล่นดนตรีมันเปลี่ยนไป ก็จะเป็นวงที่เล่นเพลงสมัยใหม่เพลงอินดี้เพลงอะไรนะครับซึ่งเราก็คงไม่ใช่ยุคของเราแล้วล่ะนะครับก็เลย เลิกไปหลายปีก่อนที่จะเกษียณอายุนะครับจนกระทั่งเมื่อปี 65 ที่ผ่านมา ผมก็เกษียณอายุจากงานนะครับเราก็ได้มารวบรวมกับสมาชิกเดิมก็คือพี่เท่ากับพี่เจ๊กนั่นแหละนะฮะนอกนั้นก็จะมีคนอื่นมาเสริมอย่างมีลุงอีทมาตีกลองแล้วก็ทำวง Wai Chara กันขึ้นมานะครับในการที่จะรื้อฟื้นเพลงเก่าๆเพลงสากลเก่าๆที่เราเคยเล่นนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดนะครับก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับซึ่งก็ไปเกี่ยวพันกับเพื่อนๆด้วยนะครับว่า เราได้ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้างอย่างเช่นเรื่องของ ความอัตคัดในเรื่องของเงินทุนในการที่จะ ไปเรียนดนตรีหรือการที่จะซื้อเครื่องดนตรีหรือการซ้อมค่าเช่าห้องซ้อมคือทุกอย่างสมัยนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆนะครับกีตาร์มีตัวเดียวก็แบ่งกันเล่น ไม่มีใครบอกไม่มีใครสอนไม่มีสื่ออะไรให้เราได้เรียนรู้นะครับ ก็ได้ใช้วิชาครูพักลักจำมีคนนั้นแนะนำบ้าง คนนี้บอกบ้างหลังๆมาก็ถึงจะมี วิดีโอเทป เข้ามาให้ ดูเป็นไกด์นะครับอย่างเทปสอนเล่นกีตาร์ของคนดังๆอย่างเช่น คุณ ป๊อปเดอะซันคุณพอลกิลเบิร์ตหรืออะไรต่างๆนะซึ่งก็ได้แต่ดูนะครับเพราะว่าเรา คงเล่นเหมือนเขาไม่ได้ อันนั้นก็คืออยู่ในยุคนั้นนะครับว่า มันยากลำบากนะครับ และอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดก็คือ ข้อห้ามจากครอบครัวครับเนื่องจากสมัยนั้นอาชีพนักดนตรีนักร้องนี่เป็นอาชีพเต้นกินรำกิน ไม่มีความยั่งยืนไม่มีความแน่นอนซึ่งต่างจากสมัยนี้เยอะนะครับ น้องๆเด็กๆรุ่นลูกรุ่นหลานที่เขาเป็นนักดนตรี อาชีพหรือนักร้องอาชีพปัจจุบันเขาจะหาเงินได้ง่ายมากมันเป็นต่างกันลิบลับเลยระหว่างยุคของผมนะครับยุคเมื่อ40ปีที่แล้วกับยุคปัจจุบันนี้มัน คือก็ได้แต่อิจฉาแล้วก็ดีใจแทนรุ่นหลังๆมานะครับที่เขามีโอกาสที่ดีมาก บางคนก็ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากครอบครัวเลยคุณพ่อจัดการคุณแม่จัดการให้สนับสนุนให้ไปเรียนดนตรี ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกว่ามุมมองของ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับเนื่องจากเป็นอาชีพปัจจุบันนี้นักดนตรีนักร้องนี่เป็นอาชีพที่ได้รับการยอมรับแล้วนะครับเป็นอาชีพที่ มั่นคงและสามารถหาเงินได้ง่ายนะครับ ในคลิปต่อๆไปผมก็จะมีเรื่องราวหรือสาระดีๆทางด้านดนตรีมาฝากท่านอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับ Wai Chara ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ